สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว Honda Control V สองพันยี่สิบห้า กันแบบเจาะลึก Honda Control V สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่เป็นที่ชื่นชอบของครอบครัวมานานเกือบ สามสิบ ปีแล้ว Honda ยังคงความสดใหม่ด้วยการออกแบบใหม่รุ่นที่ หก ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม และสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า จะมีการสานต่อด้วยการปรับแต่งงอเล็กน้อยเพื่อให้ก้าวล้ำหน้ากว่าใครมันยังจะรับมือกับรถรุ่นใหญ่ๆ เช่น Toyota รา ฟ สี่ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้าสิบ และ Hyundai Tucson ได้หรือไม่เรากำลังจะหาคำตอบมาเริ่มกันเลย Control V สองพันยี่สิบห้า ยังคงการออกแบบใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ไว้ได้อย่างลงตัวแข็งแกร่งและเป็นเอกลักษณ์ของ Honda ด้านหน้ากระจังหน้าตั้งตรังและโดดเด่นด้วยตาข่ายรังผึ้งที่ล้อมรอบด้วยไฟหน้าเลดเพรียวบางและไฟ ดี อาร์ เอล ที่คมชัดฝากระโปรงมีรูปร่างที่ประณีตและกันชนหนาขึ้นด้วยแผ่นกันกระแทกสีเงินแข็งแกร่งแต่ไม่มากเกินไปรุ่น อี เอ็กซ์ แอล ของเรามีล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเป็นมาตรฐานแต่รุ่นพื้นฐาน เอ็กซ์ ใช้ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วรุ่นสปอร์ตที่สูงขึ้นซึ่งเราจะพูดถึงรุ่นไฮบริดแยกต่างหากจะมีล้อสีดำเงาเพื่อความโดดเด่นยิ่งขึ้นด้านนอกข้างมีความยาว สี่จุดเจ็ด เมตรซึ่งใหญ่กว่า Control V รุ่นเก่าโดยมีฐานล้อ หนึ่งร้อยหกจุดสาม นิ้วเพื่อให้มีพื้นที่ในห้องโดยสารมา ก็ขึ้นรูปลักษณ์ภายนอกเป็นทรงกล่องแต่ดูทันสมัย โดยมีแผ่นปิดและราวหลังคาเป็นมาตรฐานในรุ่น Next ขึ้นไปส่วนไฟท้ายเป็นเลดแนวตั้งหุ้มด้วยประตูท้ายที่คมชัดขึ้นพร้อมแถบโครเมียมมีให้เลือกเจ็ดสีโดยสี Urban Grey Pearl นี้โดดเด่นเป็นพิเศษและระยะห่างจากพื้นถึงตัวรถคือ เจ็ดจุดแปด นิ้วสำหรับระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและ แปดจุดสอง นิ้วสำหรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อไม่ใช่รถที่โหดหินแต่ก็เพียงพอสำหรับการผจญภัยแบบเบาๆใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากสไตล์ยังคงเหมือนเดิม แต่ตอนนี้มีเซ็นเซอร์จุดบอดอยู่ทุกที่ไม่ใช่แค่ในรุ่น Next ขึ้นไป นอกจากนี้ยังมี Control V อี เอฟ ซี อี วี ซึ่งเป็นรถไฮบริดแบบปลั๊กอินที่ขับเคลื่อนด้วยไฮโดรเจนแต่มีเฉพาะในแคลิฟอร์เนียเท่านั้นและหายากรุ่นที่ใช้น้ำมันนี้ผลิตในออนแทรีโอประเทศแคนาดาและยังคงมีรูปลักษณ์ที่สวยงามใช้งานได้จริงและมีระดับมาดูภายในรถและดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ภายใน Control V ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นจุดเด่นของ Honda นั่นคือเรียบง่ายกว้างขวางและชาญฉลาดแผงหน้าปัดทันสมัยหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วสำหรับรุ่น X และ X ขนาด เก้า นิ้วสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล พร้อม Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto ในรุ่นใหญ่กว่าปุ่มควบคุมสภาพอากาศและระดับเสียงใช่โปรดใช้งานง่ายในขณะขับขี่แผงหน้าปัดของคนขับเป็นจอแสดงผลดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วสะอาดปรับแต่งได้แสดงความเร็วเชื้อเพลิงหรือแม้แต่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหากคุณมีเบาะนั่งยอดเยี่ยมมากรุ่น X เป็นผ้าหนังสังเคราะห์สำหรับรุ่น Next และ อี เอ็กซ์ แอล เป็นหนังแท้เบาะนั่งด้านหน้ามีระบบทำความร้อนปรับไฟฟ้าและนั่งสบายยาวเป็นเวลาหลายชั่วโมงด้านหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้างขวางถึง สี่สิบเอ็ด นิ้วและเบาะหลังปรับเอนได้เพื่อความสุขในกอ หาระเดินทางไกลเป็นรถ ห้า ที่นั่งเท่านั้นไม่มีตัวเลือก เจ็ด ที่นั่งแต่มีพื้นที่บรรทุกสัมภาระมากถึง สามสิบเก้า ลูกบาศก์ฟุต